สุดยอด
ดีดูดอดำ
ดอ
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดอะไรไม่น่ารักเลย
ดาดีดูดดามดีเดาดับ
พี่เดาพูดว่าอะไรคะ
ดีดูดดอดำดับ
ฮัลโหลพี่แอมกำลังจะไปนอนแล้วน่ะ
ดาโดดาโด
พี่แอมครับของอยู่ข้างล่างน่ะ
ได้ด่างเดอดับ ได้ดินอย่างดาดีดาดับดาโดดาโด
เออได้ยินไหมเหรอใช่ไหม ได้ยิน
ได้แล้ว
อ่าฮะได้ยินครับแต่ว่า
ตามมา
ดับ
ครับ
เดอเดี๋ยวได้ดำดัวดอดได้ดื้อดาดีดีโดดับ
ฮะ
มาหาใครคะ
ด้านหนาดีแดม
พี่กู๊ด
พี่แดมที่นี่ไม่มี
ลองคุยกับน้องเสื้อแดงดู
ดีดูดาดีดาดาดีแดม
อ๋อดาดีเองสวัสดี
ได้แล้ว
เออเป็นไงบ้างยากิวันนี้
ฮะ
ดันดีเด้าดุก
เขาชื่อยากิเหรอ
ดับ
ฮะ
น้องเขาชื่อยากิ
อ๋อชื่อยากิ
ดาดีดาดาดามได้ดำดัวได้ดีดัวแดงดูดากได้
อ๋อยากิพยายามจะแนะนำตัวให้กับพี่หัวแดงรู้จัก
ได้ดีดื้อดาไดเดอดับ
ไม่ดื้อ
พี่ชื่ออะไรเขาถามน้องเขาถามแล้วก็ตอบไปสิหัวแดง
หนูไม่ดื้ออ๋อชื่อฮาเดสครับ
ดีดาเดสนะดูดิ
ดาดี
ดิดาดูดาดาดาดีดีแดมดาดาดีดาดงดอดวามดาดีแดมเดดาดีดาเดอโดได้เดอ
ขยันพูดซะ
อ๋อดาดีหาเบอร์โทรไม่เจอเหรอ
ได้แล้ว
16602
โดดีดาดีเดอ
เมื่อวานโทรหาดาดีอ่ะ
ดาดีดื่มดันดึกดื้อ
ฮะ
ดาดีลืมบันทึก
อ๋อ
ขอค่าแปลด้วยฮาเดส
พี่ยามคือแดมเหรอ
ดื้อ
เนี่ยพี่แดมพี่ดูดเนี่ย
ใช่พี่แดมพี่ดู
ไม่ใช่
พี่เดา
ถูกต้องคือพี่เดา
พี่เดา
ดื้อดื้อดีดาเดา
สวัสดีค่ะ
พี่ดื้อเดาครับ
เดา
ให้ดับพี่กูจอดำ
พี่แม่งสุดยอด
ดีดูดอดำ
ดอ
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดอะไรไม่น่ารักเล ย
ดาดีดูดดามดีเดาดับ
พี่เดาพูดว่าอะไรคะ
ดีดูดอดำดับ
พี่ตุ
<laughs> พี่กูด
อะไรนะ
จริงเหรอ
ไม่ได้ยิน
จริงเหรอ จริงเหรอ
คิดดีไม่ได้เลยอ่ะจริง
ยังไง
ดาดีลองพูดใหม่ซิพี่กูดเขาไม่ได้ยินน่ะ
เอาสิเอาสิ
ดีเดาดูดด้า ดีดูดอ ดอดำ
ดาดีหลุดอ่ะดาดีหลุด
ดาดีดาดีเอาหน่อย
ดอดำดับ ดีดูดอดำดับ
อ๋อ
จอดำ
ดอดำเหรอ
จอ
ตอนเด็กๆเล่นกลางแดดมั้ง
ดดึงด้าโดดับ
นั่นแหละหน้าดอนั่นแหละใช่บางทีมันเราเล่นวิ่งเล่นอะไรเงี้ยตอนเด็กนะก็ ใช่ไหม
ดดีได้ดูเด็ดดีเดาดอกดาดับ
ใช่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 ถูกต้องแล้วดาดีเข้าใจถูกแล้วมันก็มีเล่นกลางแจ้งไงมันก็จะมี ดำเดี๋ยวมันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทาครีมอะไรได้โอเค
พี่พูด <laughs> ดาดีเอ้ย
เด่น ได้ได้ดึงดวมแดบดันดับ
ดาดีอยากเปลี่ยนจากดอเด็กเป็นตัวอื่นบ้างไหม <laughs> ตอนเนี้ย
ได้เด่นใดดับ
แล้วเวลาส่งข้อความหาดาดีเนี่ย พิมพ์ชัดไหม
ดัดดับ
อ๋อพิมพ์ชัดใช่ไหมเออ
เดท เดท
เออแม่แยมก็ติดดอเด็กไปแล้วเหรอ
เดท
ค่ะ
เออ
ดาดีลูกเดทปะเนี่ยสีผมเดียวกันเลยอ่ะ
ไม่พี่คนหัวแดงทุกคนไม่ได้ฮะ
ดัวแดง
ดาดิดูเดดอด
ไม่มีดอ
ำอ่ะ
เอ้ย
ไม่มีดอเล่นเกมไง
จอ
อ๋อหนูไม่มีจอ
หมดเลยหมดกัน
เดทตรงดึกตะต่อ
ดาดิดูเดดอดำได้แดม
อะไรนะเดทอะไรนะพี่
ดาดิดูเดดอดำ
ดาดีลูกเดท จอดำ
ดอดำ
<laughs> จอดำ
อืม
พอเธอะ
ได้แดมดกด้นดานด้นดานดอดำดูด
ฮะ อะไรอะไรดูด
แด้แดมดกด้นดาน
อ๋อพี่แยม
แม่แยมอะไรนะ
ตกต้นตา
ตกต้นตาล
ไปแล้วภาษา
อะไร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 ตอตูดอะ
ตอตันตอตันตำตูดหรือเปล่า
ด้นดานดำดูดได้แดมตายได้ด้นดาน
ดำดูดด้วยเหรอโอ้โหทั้งดำทั้งดูด <laughs> พี่กูด
เออ แล้วเราเป็นลูกหลานใครเนี่ยแล้วก็ลูกใครเนี่ย
สงสารดาดีอ่ะ
ดาดิดาดิน่าจะไม่ไหวแล้วดาดิน่าจะ
ดาดี
ดาดีได้ได้แท้ดอดำได้เด้อ
ดาดีไป
ไปแล้วไปแล้ว นาทีไปแล้ว
ดาดีดูดับไปแล้ว
ดาดี ดาดีไปแล้ว ดาดีติด ติดดอดำไปแล้วอ่ะ
ดาดีดูดาเดดอดำ
โน หนูเออหนูจอไม่ด
แล้วเดี๋ยวต่อ แล้วเดี๋ยวต่อไปอ่ะดาดิเจอพี่กูใช่ป่ะก็บอกพี่กูดพี่กูดดอดำอย่างเงี้ย
ำ
<laughs> พี่ดูด ดาดิหายเลย
เหนื่อย นาทีหายไปแล้วว่า
อ้าว น็อกมืด
อุ้ยเคเคโก
อ้าว
อ๋อ
12,000เคเคแบ็ค6,000แล้วอะเดตอนนี้
น่าสนใจอ่ะพี่น่าสนใจที่จะขายมากเลยหนูเนี่ย <coughs> แต่หนูรอขายให้สภาเผื่อสภาใช้
ขายปุ๊บเป็นท่านชีคเลยอะเหรอ
ดาดิไป ทันชี
<laughs>
ดาดิไป
ท่านชีกมาอีกแล้วเหรอท่านชีกมาต้องดูดีๆนะท่านชีกมางงหมดนะ
ฮาเดส
ขา
มีหลายชีกนะมีชีกดีกับชีกหายนะตอนนี้นะ
เราต้องดีกับเดทไว้เดทจ๋า
ชิคหาย
โอ้ยเสียง
ดาดิไปเล่นไพ่กันไหมดาดิ
พี่
ดาดิชอบอ่ะพี่สะดาว
ชอบเล่นไพ่เหรอคะ
ได้ถีไหม
หนูว่าน่าจะใช่
เดอะดำเดอะดำแน่ๆเดอะดำ
เล่นได้ด็อกไงด้านด็อกด็อกแดดดาดอม
อัน
ฮะ อันนี้หนูแปลไม่ออกจริง อะไรนะ
ไม่ต้องแปลพี่ก็พูดมั่วซั่ว
เอา วันนี้แปล
ดาดิดาดิดอดำของแท้เลยอะตอนเนี้ย
ดาดิ ดาดิไดดาดิโดดาวดาดิดอดับดอดับ
ดอดับ
เดอะดำ
โอ้แต่ละคำ
ดาดิดอดับ
ไม่ได้ดีเลยแต่ละค
ดาดิดอดับได้ดีเดียง
<laughs> เหนื่อย เหนื่อยแล้ว
ดอดิดอดับดอดับดอดับ
ดาดิต้องตอมอแน่ๆเลยอะ
เดียงเดียง เดียง
หนูหนูว่าไม่อ่ะเอา
หรือเปล่าอะ
<laughs> หนูว่าน่าจะขำ
ำต่อยทีนึงเลยต่อยทีนึงเลยพี่กู๊ด
น่าจะขำ ไม่ขำก็หูดับอ่ะ
ดอดิ ดูดับดูดับดอดับดูดับดูดับดอดับ
หูดับ
อ๋อดาดิดือเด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 อเลย
แด่แด่ดากดังดาดับดูดะ
<laughs>
แดได้ดอกแดด้วยอะ
เดอเดอดูดูเดอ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 
ดาดีดอกดาดีดอกว่า
ผมว่าแม่แยมาเพลิน
<laughs> ดาดีก็จะบอกว่าเออพี่ๆคะนั่นคือ character ดาดิค่ะ
สังคมมันบูลลี่ค่ะสังคมบูลลี่
บูลลี่อะไรเราคุยเป็นเพื่อนดาดิเหอะเดท
<laughs>
คุยเป็นเพื่อนกันปะโท
อะ เออทำไมเดทเป็นคนแบบนี้เนี่ยฮะเดทเอ้ย
อ้าวอ้าว
หนูอีกแล้ว
เนี่ยเดทขำมาคือการบูลลี่รู้เปล่าการที่เดทขำเนี่ยรู้ไหม
จาเดดูดีด้วยอะไรดอดำเด้อ
โอเคไม่หนูไม่หลุดขำอะไรที่แรกหนูไม่หลุดขำจนดอดำ
ใช่แล้วค่ะ
ดอดำเนี่ยแล้วก็นี่ดอดับด้วย
<chuckles> ใช่
หนูขำพี่กูดเนี่ยไม่ได้ขำใครเลย
<chuckles> ไม่เออตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกก็เออพี่กูจอดำอย่างงี้
ตลก
<chuckles> ดาดิเขาช่วยพูดให้อ่ะ <laughs> ดูไม่ดีเลย
หนูเหนื่อยวะแป๊บนึง
ก็ได้ประโยคที่สำคัญแล้วนะวันนี้ดาดิยังอยู่กับพวกเรานะ
เออ
ดาดิดอดาดิเด็กดื้อดอดำดนดอดับ
เด็กดื้อ จอดำจนจอดับ
เด็กดื้อ
จนคอดับนี่คอดับ
อ๋อขอดับอ๋อ เหนื่อย
ดาดิตอมอไหมล่ะเดี๋ยวรอได้นะ
ดาดิดอดอดอไหน แหม
อะไรคือไปเล่นด้วย
ดื้ออีกดื้ออีก
เหนื่อย
ถ้าวันหนึ่งดาดิเปลี่ยนเป็นคอควายหรือเป็นอย่างอื่นนี่ก็บันเทิงเหมือนกันนะ
เจอ
ลองสิ
มันจะไปอีกอย่างนะ
อะไรคือไปเล่นด้วย <chuckles> เหนื่อย โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยวะ
<chuckles> คิดไม่ดีเลยอะ
หนูก็คิดไม่ดีเหมือนกันนะถ้าเป็นคอควายนะ
ชายหาดอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ท่าเรือค่ะ
อ่า แม่ยามกับพี่เดชจะไปแล้วใช่เปล่า
ใช่ครับ จะไปแล้วครับ
เออ งั้นฝากดูดอดาดีด้วยนะ
ไม่ใช่
ดีได้ได้ดีเดียงน่ะ
พี่ต้องเอาไปด้วยดิ
เอาไปไหน
พี่ดูดพี่ดูดนอนไหมล่ะ
หรือว่าเราเอาดอสภาไปได้ไหม
เอาฮอเออได้ไหมอะฮาเดสเอาไป
ไปไหนคะ
เอาไปบ่อนน่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ได้ อ้าว
อ้าว
ค่ะพี่แอ
ทำไมอ่ะ
เอาละเอาละเสียงแตก
ม
เอาแล้วเสียงแตกแล้ว
แล้วเอาละฮะ ต่างคนต่าง
ทำไมถึงไม่
ไม่ได้สิคะ
คิดนะฮะเอาละ
ได้อ่ะ
มันไม่ใช่กิจของสภาไง
เอาประเด็นแรกก่อนนะเอาถึงทำไมคุณแยมถึงบอกว่าได้ครับ
อ้าว ก็เหมือนรถไงทำไมเราไปไม่ได้ล่ะ
มัน
เหมือนรถเหมือนรถทำไมคุณเดชถึงบอกว่าไม่ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะพอ ก็เหมือนที่ว่าตำรวจเวลาจะเอาฮอออกค่ะมันจะต้องเป็นกิจที่สำคัญ
อ้าวเหรอ
อ่ะ
ใช่ครับ
แล้วเล่นไพ่ไม่สำคัญไง
ที่อย่างนั้นเดทต้องเขียนกฎในนั้นนะน่ะ
เห็นลุงเนขับยับเลย
อ๋อ ใช่เหรอ หนูถ้าลุง
ใช่
อืม
นี้
ใช่
หนูก็ต้องเว้นคำว่าสภาสูงสุดเหรอครับถ้าอย่างเงี้ย
อ่างั้นพี่กู๊ดก็ได้นะถ้างั้นน่ะ
ไม่เอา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 มัน
ใช่ ได้ดีได้ดีได้ดีต่อดือดือดาดีดี
<chuckles>
ปาดาดีเดะ
คะ
เนี่ยดาดิพูดอะปากแต่ว่าเสียงไม่ออกดาดิ
เออปากมาแต่ว่าเด
ปากขยับแต่เสียงไม่ออก
ดากดาดับเนี่ยตอนนี้ดากดาดับดู
<chuckles> ได้ <laughs>
ดาดิดากดาดับดูแต่ดอดับ
เยี่ยมโลเยี่ยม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 ขอตัวได้ไหมอะ
โอเคครับ
เดี๋ยวอีกนิดเดียวเองจะหมดตัวแล้ว
เดี๋ยวหนูคิด โอเค
โอเค
จ้า
ดูได้
นิดเดียวจะหมดตัว